เป้าหมายตอนนี้เราอยากที่จะให้ เอ เอส เป็นอย่างไร เราได้มีการวางไปใน สาม ปี ห้า ปีข้างหน้านี้ไหมคะ
คือแผนจากนี้ไปห้าปีฮะผมจะทำให้ครบทั้งทวีปแอฟริกานะครับ
ครับ โอ้ทั้งทวีป
จากนั้นก็
อืม
ไปอินเดียฮะ
ครับ
นะฮะไปสานบังกลาเทศนะแล้วก็จากนั้นก็ต่อด้วยทวีปอเมริกาใต้ครับ
ครับ
โอ้โห
นั่นคือแผนคร่าวๆครับ
คือในแผนมีเป็นปีไหมเป็นปีไหม
แผนนี้คือแผนแผนจากนี้ไปอีก อีกสิบห้าปีอ๋อห้าปีห้าปีห้า
โอ้โห
อีกห้าปี
ปีครับ
อ๋ออย่างละห้าปีทวีปละห้าปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
คือวางวางไอ้ไอ้แอฟริกาเสร็จปุ๊บก็ไปต่อ
timing
ใช่ครับ ครับ
อืม
ภายในสิบห้าปีต้อง
ครับ
ซึ่งจริงๆ
ครบเลย
สิบห้าปีนี้เลยครับ
แล้วเนี่ย จะบอกว่าทางคุณนิติมองตลาดแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนาะ คือไปเจาะแบบในกลุ่มประเทศที่
จริงๆเขาก็ทุกคนอาจจะมองแต่ไปไม่ถึงไง
อ
บังเอิญที่เขาไปถึง
ืม อืม
ผมว่าเชื่อว่าบริษัทคนไทยก็อยากจะขยายไปแต่ว่าช่องทางไม่มี
คือที่เรามองนี่เป็นเพราะว่าจำนวนประชากรเขามีมหาศาลหรือเปล่าเราถึงเป็นโฟกัสไปก่อน
พูดงี้ก็ดีเป็นเหตุผลเสริมที่ที่ดูฟังแล้วเท่ดีมากเลยครับ
ครับ
ซึ่งจริงนะแต่ว่าความจริงคือผมไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นหรอกผมแค่
อืม อืม
ผมเคยทำได้มาแล้วผมเคยเป็นองค์กรทั่วโลกมาแล้วผมแค่อยากให้
อืม
อืม
น้องๆผมทำได้
ครับ
แล้วก็เนื่องจากเราเริ่มต้นจากเมืองไทยเนาะ
อืม
อืม
ผมภูมิใจในมวยไทยผมเคยเรียนมวยไทยตอนเด็กนะครับ
ครับ
แล้ว ผมภูมิใจในอาหารไทย
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ผมชอบกินส้มตำ
ครับ
เพื่อนฝรั่งผมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้ามาไทยจับมันกินเผ็ดหมดนะฮะ
อืม
อืม
ไปเมืองนอกไปยูยูท่าวันก็เฮ้ยนิตินิติพาไปกินอาหารไทยหน่อยเลยฮะมันก็
อืม ค่ะ
ชอบใจงั้นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะอย่างไทยเนี่ยผมอยากจะนำพาสินค้าไทย อย่าง โฟร์ ที และตัวอื่นนะครับผมพยายามจะใช้สินค้าไทย และผมกำลังมีการประสานงานกับหลายหน่วยงานนะฮะที่เป็นผู้ชำนาญการด้านสินค้าแบบนวัตกรรมของเมืองไทยอีกหลายตัวนะครับผมจะนำพาให้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกครับและผม
ค่ะ
ครับ
ฝันว่าเราจะเป็นหนึ่งในองค์กรที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยเยอะกว่านี้ครับ
สุดยอดมากนี่คือ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
vision นะคะ ที่ท่านได้มีการวาง roadmap ในการทำงานของท่านไว้ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเอ่อเรื่องราวนะ เป็น เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับนักธุรกิจของ เอฟ เอส ที่กำลังจะมีเป้าหมายในการที่จะขยับออกไปได้ ไกลกว่านี้นะคะ
อืม
เอ โฟร์ เอส Answer for Success.